ได้เลยนะคะเป็น
อ่ะเป็นคู่จิ้นเรตติ้งปังไปแล้วตอนนี้ยังไงคะ
ครับก็สักพักแล้วนะก็ยังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับผมก็ดีใจมากๆสำหรับสามีชั่วคืนครับ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเราคิดไหมคะว่าเคมีเรามันจะแบบโดนใจคนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนแรกเหรอตอนแรกผมอะก็คือคือจากที่เราอ่านบทอะเราไม่รู้ว่าจะจิ้นไหมแต่เรารู้สึกว่าละครอะมันสนุกแล้วมันน่าติดตามครับผมแล้วเราเข้ากันอะมันก็ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้ดีทั้งผู้กำกับอะไรเขาก็บีบแล้วเขาก็มาพูดหลังมอว่าเออมันไปด้วยกันได้นะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจิ้นถูกใจคนดูไหมครับจนออนมาก็ดีใจมากๆครับ
พี่พลอยเองล่ะคะ
จริงๆอ่ะไม่ได้คิดเลยว่าคนจะชื่นชอบมากขนาดนี้ค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่ชื่นชอบคู่เราเนาะแล้วก็กลายเป็นแฮชแท็กยูพิงขึ้นมา เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เติ้ลน่ะ คอยบอกกับเราตลอดว่าแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ดังแน่นอนดังแน่นอนเราก็แบบไม่กล้าไปแบบคาดหวังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่แต่จริงๆพี่เติ้ลพูดทุกเรื่องนะ
ใช่
<laughs>
พี่เติ้ลก็แบบให้กำลังใจแล้วก็จริงๆแล้วเราอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในโปรเจกต์นี้
อย่างตอนนี้
แฟนๆก็อยากให้คู่เราอ่ะคู่เล่นคู่กันตลอดเพราะมันดูเคมียังไงมันก็เข้ากัน
โอ้ยอยากให้เล่นคู่กัน
มากๆอย่างเงี้ย
ผมก็อยาก
ตลอด
เออ
ผมก็อยากถ้ามีโอกาสก็ก็อยากเล่นครับ
สายตาเราดูเปล่งประกายมากกันนะยูโรในการที่ผมก็อยากเล่นละครคู่กับพิงพลอยเนี่ย
ผมอยากเล่นสิก็ก็เราเราเราเคยเล่นร่วมร่วมงานกันมาแล้วอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะแบบถ้าเราได้เล่นด้วยกันอีกก็น่าจะไปด้วยดีครับใช่ก็รอโอกาสและเวลาที่เราสองคนจะว่างพร้อมกันครับ
แต่เราแอบกลัวไหมพอคนอยากให้เราเล่นลูกคู่กันตลอดพอวันหนึ่งเราต้องแยกไปเล่นคนอื่นแล้วคนอาจจะแบบมีดราม่าไม่อยากให้เป็นคู่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆหนูว่าเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าทุกคนนะคะอยากให้คู่ที่ชื่นชอบอะเล่นด้วยกันตลอดแต่อยากให้โฟกัสเรื่องงานของเราทั้งสองคนมากกว่าแล้วก็คอย support ไม่ว่าเราจะเล่นคู่กันหรือว่าไม่ได้เล่นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ support เราทั้งคู่เลย
ครับผม
นี่
ละครเรายังไม่มีแล้วเนาะมีไปเล่น เอ็ม วี ด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่าใช่
ใช่ก็ไปเล่น เอ็ม วี ของพี่ต่ายอรทัยครับผมก็เป็น feel น่ารักน่ารักหลังจากที่ละครจบไปแล้วก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ผมตื่นเต้นนะวันที่ไปถ่ายอ่ะก็ผมเคยถ่าย เอ็ม วี มาแล้วแหละแต่ไม่เคยถ่ายกับนางเอกคนนี้แล้วเปลี่ยนผู้กำกับด้วยมันก็เหมือนกับว่าเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่เราได้มาคู่กันก็ตื่นเต้น
เป็นเพราะว่าเราเขินหรือเปล่าที่ได้ร่วมงานกับเขาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบตื่นเต้น
เออ
เขินไหมเหรอผมก็เขินเขาตลอดอยู่แล้ว
อ่า
เขินฮะ
เฮ้ยจากคู่จิ้นคนก็อยากให้เป็นคู่จริงด้วยนะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันคุยกันศึกษากันอยู่ครับเป็นเพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อน
เป็นเป็นเพื่อน
กันครับ
กัน
ต้องศึกษากันด้วยเหรอ
ก็ศึกษากันเพื่อที่จะร่วมงานกันไงฮะ
<laughs> อ่า
พี่พลอยว่ายังไงพี่พลอยว่ายังไงคนเชียร์ขนาดนี้อ่ะ
ค่ะ อ๋อก็ก็ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนแบบว่าอยากให้เราเป็นคู่จริงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าศึกษาเป็นเพื่อนเราเพื่อนขนาดเป็นเพื่อนแล้วยังเป็นเพื่อนกันไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไปต่อไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
พิงพลอยยังเขินเขาอยู่ไหมเวลาร่วมงานกันหรือเวลามองหน้าเขาอย่างเงี้ย
หนูไม่ค่อยเขินหรอกค่ะมีแต่เขาว่าเขิน
จริงเหรอ
ไม่ทำไมล่ะออกอาการเหรอ
เก็บอาการไม่อยู่
เหงื่อแตกแล้วค่ะตอนนี้
เก็บทรงไม่อยู่
<laughs> เก็บทรงไม่อยู่ใช่
เออ
แสดงว่าเขาก็เป็นสเปคเราพอสมควร
ใช่
ต่อหน้ากล้อง
ฮะเขาเขาสวยครับถ้าเขาไม่สวยเขาไม่ได้เป็นนางเอกแล้วครับ
แต่ดูเราจะชอบเขามากเลยนะ
ฮะ
เหมือนเราจะชอบเขาหนักมากเลยนะเราอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันอาการมันออก แล้วชอบไหมล่ะ
ครับ
<laughs> แล้วเราจะมีโอกาสไหมถ้าแบบว่าแบบได้ร่วมงานกันได้พักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบคนก็เชียร์ให้เป็นคู่จริงจริงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสไหมเพราะว่าก็ตรงสเปคกันทั้งคู่อะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็ตอบไม่ได้หรอกมันไม่รู้อนาคตครับผม ฮะ
แต่ว่าพี่ว่ารู้สึกไงบ้างครับที่เราเป็นแบบเคมีสาธารณะเวลาเข้าคู่กับใครก็แบบเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าถูกจับตามองตลอดเลย
ค่ะหนูก็รู้สึกดีใจนะเวลาเล่นกับใครแล้วทุกคนก็แบบว่าเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหนูคิดว่าด้วยตัวละครเอ่อของแต่ละบทบาทอะค่ะมันทำให้ตัวละครที่เราเล่นคู่กันอย่างเงี้ยมันพากันส่งแล้วก็กลายเป็นเคมีสาธารณะ
ครับแต่ยูโรไม่ได้แบบว่าฉวบเรามาจากพี่โก้วสินทร์ใช่ไหม เพราะเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนอ่ะเพราะเมื่อ
ผมคืนไปแล้ว ผมคืนไปแล้ว
วันนั้นเจอกัน
ก่อนเขาจิ้นกับพี่โก้ไง
ใช่ใช่
วันนั้นเขาเจอกันวันนั้นเขาเจอกัน
เออ
เราเจอกัน
พี่โก้ก็มาแซวเหมือนกัน
แต่ตอนเนี้ยไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้คืนกลับไปแล้วใช่ไหมครับ
ละครเขาจะออนแล้วฮะ
อ๋อ
อีกสองวันครับผม
เออแต่ว่าให้เขาไปไปจิ้นกันก่อน
ปางเสน่หา
เออจำได
เล่นคู่กับพี่โก้วศินทร์นะครับผมก็พี่โก้มาทวงคืนคู่จิ้นฮะ
้
เออ
แต่เราก็สนับสนุนครับผมเดี๋ยว ผมจะติดตามทุกตอน
อ๋อขอบคุณ
ติดตามนี่คือแบบว่าติดตามแบบว่าดู story แบบว่าถ้าแอบถ่ายแต่ว่าไม่ได้ห่วงใช่ไหมครับ
ไม่ได้ห่วง
<laughs>
พี่โก้
แหมพี่โก้เข้ามาก่อน
เออพี่โก้เข้า
อ๋อ
ครับผม
มาขิงอะไรไว้บ้างครับ
เขาไม่ขิงอะไรบ้างเหรอเขาไม่ขิงเขาสนับสนุนตลอดพี่โก้น่ารักมาก
เอ อ เออ
ไม่เคยขิงผมเลยเขาคอยสนับสนุนสามีชั่วคุณตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมไม่สนับสนุนปางเสน่หาเนี่ย ไม่ได้นะครับผม
เออ โอเคนะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ